ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม GTA นะครับ ออนไลน์นะครับ ก็ เหมือนเคยครับจนตำรวจจับจนได้นะครับข้อหาปล้น ธนาคารนะครับโอ้โหเดี๋ยวว่า ติดคุกเป็น เวลายาวเลยนะครับแต่ทีนี้ผมจะตัดตอนที่ผมออกจากคุกเลยก็แล้วกันนะครับ ก่อนกันเอ้ยก่อนเฉพาะ พิมพ์คำว่าชักว่าวนะครับครับชักว่าวภาษาไทยนะครับนี่พิมพ์ไปเลยเนี่ยมันก็จะแปลก นะครับจะตัดไปตอนที่ออกจากคุกเลยนะครับ ครับเราก็ออกจากคุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้มีคนหาว่าผมเป็นโจรนี่ ไม่เท่าไหร่นะวันนี้เราจะเป็น ไปหาเป็นอันธพาลกันเลยก็แล้วกันนะครับหาไล่ฆ่าคนแถวนี้นะครับเล่นนะครับคนในแก๊งนี่นะไม่เอาคนที่ไหนมากนะครับ ปิดเพลง ท่านผู้ชมครับพอดี อัดเมื่อกี้นี่ พอดีไมค์ผมขาดนะท่านผู้ชมซื้อมาแพงซะด้วยนะครับตั้งโอ้เชี่ย ตั้ง400นะครับ ขาดซะงั้นโอ้ ผมเลยอัดเสียงสดๆเลยนะครับเอา เฮ้ยโอ้โหซ่า กูสงสัยมันจะหาเรื่องเรานะมึง โอ้กระตุกครับพี่เหี้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งนี่โอ้โหที่ไหนครับ โอ้แก๊งสีแก๊งอะไรเนี่ย แก๊งเหี้ยอะไรโอ้แก๊งสีฟ้านะครับ โอ้ เดี๋ยวมึงเจอกูสัก มึงเจอกู โอ้โหลุง เฮ้ย เดี๋ยวกูกลับแก๊งกูก่อนสัก โอ้โหโอ้โหตายครับโอ้โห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 แอะ โอ้ครับเมื่อกี้โอ้โหมันลุมผมนะครับเมื่อกี้นี้เรา กูกลับมาแล้วนะครับ เราจะไม่เป็นอันธพาลนะรู้สึกว่าท่าทางจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราจะทำงาน นี่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ รับจ้างขนขยะนะครับ ซึ่งก็มันเป็นอะไรที่เรียบง่ายมากนะครับ โอ้โหกินไปหนึ่งลูกเฮดช็อตเรียบร้อยครับไปหนึ่งศพ โอ้โหกูว่าจะไม่ฆ่าใครแล้วนะนี่ เราจะทำงานกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยก็แล้วกันนะครับ โอเค ก็ โอ้เหี้ยไม่ทำแล้ว นั่นมันจะมีคนมาหาเรื่องแล้วมันยิงเชี่ยวแล้ว ไป โอ้โหโดนหมัดโอ้โหโดนหมัดเดียวตาย
ตัวของพี่เองเปรี้ยวแท้
ครับเราก็กลับมาครับสู่ฐานของเราครับโอ้เพียงที่อะไรนี่โอ้
แต่มาเจอกันเจ้านั้นช่างอุ่นใจเหลือเกินขอร้อง
ฟังไม่ได้ติด เอาฟังก่อนแป๊บหนึ่งก็ดีนะครับ
มาช่วยให้ไว
เอาปิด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  ฟังไม่ได้ครับต้องปิดครับต้องปิด โอ้เมื่อกี้ครับมันตายไปสองครั้งแล้วจำความได้ถ้าตายอีกเราจะเลิกเล่นกันเลยทีเดียวนะครับ นะ โอ้ นี่ครับรถของแก๊งเราสามารถขี่ไปได้ครับแต่น้ำมันไม่หมดครับ ในทีนี้ผมจะมาโชว์กันดิฟนี่ โอ้โหเป็นโจรมันไม่ค่อยดีครับเราต้องเป็นอันธพาลครับ นี่ ครับ ฆ่าแก๊งตัวเองแม่งเลยครับ โอ้ตาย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 โอ้โอ้โอ้ โอ้มันวิ่งโอ้ เรียบร้อยครับ มึงไอ้สัตว์ ตายแล้วครับ ก็ เราจะอัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะตายนะครับ คลิปนี้เราจะอัดกันอย่างรวดเร็วโดยใช้เวลาไม่เกิน2 นาทีนะครับ